สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาทานหอยทอดค่ะ หอยทอดนะคะ หอยทอด หอยทอดชามใหญ่จ้ะหอยทอดชามใหญ่มาทานกันได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะไหนไปเอียงกล้องก่อนนะคะ นี่ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ นี่ดูสิคะหอยทอด ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆเดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะว่าเขาอร่อยขนาดไหนนะคะ เห็นแต่มือก็พอแล้วนะจ๊ะ มือไปทำสวนมานะคะดำหน่อยนะคะ มือไม้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อร่อยมาก รสชาติดีเลยจ้ะ ว่ากินข้าวไปแล้วนะคะเนี่ย ผู้ใหญ่ที่บ้านซื้อมาให้ก็ต้องกินเห็นไหมคะ นี่ หอยทอด หอยทอดหน้าฝนรอฝนตกตั้งนานฝากหอยทอดจะเสร็จเห็นหอยละนิดเดียวกินเข้าไปอะไรก็กินกินกินอร่อยเมนูแนะนำหอยทอดเร้าใจค่ะหอยทอดอร่อยเร้าใจของเรานะจ๊ะนี่แหละค่ะ เป็นหอยทอดแบบว่าเขาให้เขาทอดกรอบๆนะ เจ้านี้นะคะ ก็ทำอร่อยน้ำจิ้มเขาแซ่บดีด้วยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บมากชวนกินให้อิ่มท้อง ต้องอิ่มท้องอยู่แล้วเพราะเรากิน ขนาดกินข้าวแล้วยังกินได้เลย ถ้าเราไม่กินคนซื้อมาให้ก็เสียใจค่ะอร่อยต้องเห็นหน้าเห็นตานะได้ยินเสียง เห็นจานดังกับช้อนดังกับจาน ก็รู้แล้วว่ากำลังจะกินนี่ถั่วงอกนะคะ มันเป็นถั่วงอกเขาจะเวลาสุกปุ๊บเขาจะโรยถั่วงอกดิบมาให้เราหน่อยนึงนะคะอร่อยค่ะ ชวนกินชวนกินกันค่ะ พูดไปพูดมาก็หมดแล้วเนาะ ก็เนี่ยค่ะ นั่งคอมเมนต์ในง่วง เลยแล้วเลยอีกเอาใหม่เริ่มใหม่คอมเมนต์ เห็นไหมคะ อร่อยนะเนี่ย อร่อยจะบอกใครเลยนะคะ อันนี้สงสัยจะเป็นแป้งสงสัย แต่ก็อร่อย อันนี้ก็คือเนื้อไข่ เนี่ยไข่ เห็นไหมคะ เนื้อไข่จ้า นี่เนื้อไข่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะอิ่มแล้วนะเนี่ย ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า มันจะยาวนะคะ แล้วก็มาเป็นเมนูแนะนำมาชวนกินให้อิ่มท้อง คือกินหอยหอยหอยทอดจ้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีสุขภาพแข็งแรง ครอบครัว ครัวเรือนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ บ๊ายบาย